กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของน้อง LISA BLACKPINK แล้วกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ถ้าลิซ่าออกจาก YG แล้ว คิดว่าลิซ่าจะกลายเป็นแรปเปอร์หรือนักร้องครับ ถ้าอีกหลายๆปีข้างหน้าค่ายอเมริกามาติดต่อลิซ่าว่าไปเป็นศิลปินที่นั่นเลย คิดว่าลิซ่าจะเป็นแรปเปอร์หรือเป็นนักร้องนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยแล้วกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า เป็นนางแบบและแม่ค้าครับ <laughs> ฮ่าทำเพลงเป็นงานอดิเรกแซวๆนะ ส่วนตัวอยากให้เป็น collab ก่อนสร้างชื่อเสียงอีกหน่อย ค่อยปล่อยเพลงของตัวเอง ซึ่งมันต้องมีหมดอยู่แล้วทั้งร้องเต้นแรปน้องเป็น performer คงไม่ได้จำกัดตัวเองว่าจะแค่ร้องหรือแรปหรือเต้น เพราะทำได้หมดนะฮะ ความเห็นที่2นะครับผมได้ตอบกลับว่า เป็นแม่บ้าน เพราะลิซ่าจะอยู่ YG อีกนาน จนมีครอบครัวนู่นแหละมั้งถึงจะออกคนกตัญญูแบบลิซ่าต่อสัญญาค่ายอย่างต่ำหนึ่งรอบแน่นอน เพราะงั้นก็นับไปเลย 10 ปี เดย์ตอน 2016 ก็นู่น 2026 ถึงจะหมด เผลอๆยัง enjoy ต่ออีกรอบสัก 3 ปี 2029 เบาๆ เพราะ YG ดูแลดีมากนะ แบรนด์เล็กๆ ไม่ให้ลิซ่าได้แต่แบรนด์ใหญ่ๆทำงานน้อย เมื่อเทียบกับจำนวนที่ติดต่อเข้ามา แต่ได้มากเลือดจะตาย เสียอย่างเดียวแค่เรื่องเพลงที่พิถีพิถันหน่อย แต่ก็ถือว่าคุ้มเพราะมาทั้งทีก็มาให้ดีไปเลยนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม มันอยู่ที่คนจ้างเงินถึงหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ เกี่ยวอะไรกับ YG ให้แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ ค่าตัวโหดแบรนด์เล็กๆ มันจะจ่ายไหวเหรอ ถ้าแบรนด์อยากได้จ่ายไหวมันก็ปล่อยหมดแหละนะฮะ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ไปดูงบทำตลาดแบรนด์เล็กแล้วจะอึ้ง ลองคิดดู แบรนด์ที่ตั้งมา 5-10 ปี ทุ่มเงินสัก100-200 ล้าน จ้างลิซ่า คือแบรนด์จาก Nobody กลายเป็นไวรัลได้เลยนะ คิดหรอว่าไม่มีคนกล้าทำ ดูอย่างที่ไทยที่ดาราถือ และเห็นหน้าสื่อทุกวันนี้ ตามทอล์กโชว์ต่างๆ ก็แบรนด์ใหม่ มาจากไหนไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำ แต่เขาใช้เวลาแค่ 1-2 ปี จากงานทุ่มงบการตลาดให้คนรู้จักอย่างรวดเร็ว แต่ YG ไม่รับ และสังเกตทุกแบรนด์ที่รับคือทั้งลิซ่าและคู่สัญญาต่างส่งเสริมกันและกัน ขนาดแบรนด์ไทยที่ YG รับก็ AIS ธุรกิจสื่อสารอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ลิซ่าเก่งมีความสามารถหลากหลาย เป็นไปได้หมด อยู่ที่ว่าลิซ่าอยากทำอะไรมากกว่า แต่ส่วนตัวลิซ่ามี inner ที่ดี อยากให้ได้แสดงหนังมากๆนะฮะ คิดว่าลิซ่าจะโด่งดังในฮอลลีวูดครับ เพราะน้องมีแววเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ inner มาเต็ม รวมถึงการเป็นนางแบบอันนี้คิดว่าน่าจะจริงจังมากกว่านี้ และคิดว่างานเพลงน้องก็น่าจะทำกับ UMG นะฮะ ไปต่ออีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราว่าเดินสายงานแนวเดียวกับ G-Dragon หรือเปล่า ไม่น่าออกหรอก แต่ถ้าถึงช่วงอายุของลิสแล้วคงไปทำธุรกิจของตัวเองแบบชิวๆเราว่าลิสคงไม่เล่นหนังไทยหรอก น่าจะยึด YG เป็นเป้าหมายหลัก เป้าหมายรองก็ไปซื้อหุ้น JYP ไว้ แล้วเอามาควบรวมกัน เท่ากับ 2 มุมฉากนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ